เดี๋ยวเราลวกผักกูดนะคะ น้ำเดือดละใส่เลย เราลวกหมดเลยนะคะ ผักกูดเขาเริ่มบานละ ลวกหมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปน็อกน้ำเย็น เสร็จแล้ว ถ้ายังกินไม่หมด เราก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ลวกน็อกน้ำเย็น แล้วก็ส่วนที่ยังไม่ทำกินเราก็จะแช่ตู้เย็นเนาะ เราก็จะให้เขาเดือดสัก 5 นาทีเนาะ แล้วค่อยเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ หลังจากนั้นก็ เอามาผัด เอามาแกง หรือว่าจิ้มน้ำพริกก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะผัดส่วนหนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกส่วนหนึ่งนะคะ พอดีมีน้ำพริกกะปิเหลืออยู่ เปิดน้ำเย็นใส่เลยค่ะ สุกดีแล้วนะคะ ไม่ขมไม่เฝื่อน อันนี้แยกออกมา จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ที่เหลือผัดค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ ผัดใส่แต่น้ำมันหอยนะ เราจะผัดใส่แต่น้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิเผ็ดแล้ว หวานมากเลย เติมน้ำมันหอยอีกนิดนึงนะ เพื่อความเข้มข้น เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักกูดน้ำมันหอย ใส่แต่น้ำมันกับน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝรั่งบ้านนี้ไม่ค่อยทนเผ็ดละ ไม่ค่อยจะทนเผ็ดละ แต่น้ำมันหอยเนี่ยเขาชอบอยู่ ประมาณนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะเรียกฝรั่งมากินนะ ตะเกียบมาด้วยเผื่อเขาจะอยากจะใช้ตะเกียบ
Och det är någon som gillar ägg här.
Ja du, det är någon som äter typ 5 ägg varje dag.
Till frukost. Mhm. Mm.
Ja.
Här var det serverat, va?
อ่ะ ชิมชิมชิม
Chim, cho, chim.
ชิมชิม Smaka, ชิม
Får man välja här eller?
Ja, det här är bara i vatten. Det här är med ostronsås.
Är de här stekta?
Jag har förväl och sen bokat med ostronsås.
Och bokat. Du har stekt dem alltså?
Ja.
Mhm. Då ska vi se. <clears throat> Snurrar de ihop sig så här själv eller?
<laughs> Va?
Snurrar de ihop sig så här själv?
Ja.
Mm. Ja. Det var inte så tokigt.
Nej. Jag tycker att den här storleken är godare än förra gången.
Var den för stor eller?
De var för unga.
Mhm.
Det smakar bäst. คราวก่อนนะคิดว่าอ่อนเกินมันเลยฝืด เอ้ยมันเลยเฝื่อน มันเลยขม Den här gången smakar perfekt.
Mm. Det var jättegott.
อร่อยค่ะอร่อย Jättegott.
Jättegott.
อร่อยมาก
Mhm.
Jättegott แปลว่าอร่อยมากนะคะ
Mm.
Vill du ha lite ris?
Jag ska göra en burgare snart.
อืมโอเค
Jaha. Du äter direkt du.
อ๋อ
Jag får en tallrik då.
รู้สึกฝรั่งจะชอบนะเนี่ยฝรั่งฝรั่งพอทิกด้วยฝรั่ง
Falang.
รู้สึกคุณพอทิกจะชอบค่ะ อร่อยไหม
Mm. อร่อยมาก
อร่อยมากๆ
Mm.
เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ ใช่เหรอ Sallad till dig och Jonathan.
Mhm.
Allt det här ser jag.
Mm.
<laughs> ผักจากสวนค่ะ คะน้า เอ้ยคะน้าฝรั่งอะนะ ผักบุ้ง แล้วก็คะน้าไทย แล้วก็ผักสลัด นี่ผักจากสวน Jag ska hämta min chilisås.
Mm.
นี่ค่ะ ถ้าจะให้อร่อยยิ่งขึ้น น้ำพริกกะปิถ้วยเก่า อร่อยที่สุด Det här med det här är perfekt.
Det är perfekt.
อ๋อ
Mm. Tack så mycket, älskling. Var det bra så?
Varsågod älskling.
Mm. Ska jag se.
Tack för att du vågar älskling.
Ja, men du är duktig.
ขอบคุณที่กล้าชิม
<laughs> Chim chim, chu chim.
<laughs> หน่วยกล้าตายคุณพอทิก
Mm.
อร่อยค่ะ อร่อย เดี๋ยวเขาจะกินแฮมเบอร์เกอร์
På svenska finns det någonting som heter, när man säger att det är mycket skratt och grejer så säger man mycket tjo och tjim säger man.
ชูชิมอ่าฮะ ชูชิม
Tjo, betyder det någonting på thailändska? Tjo.
อ่ะ
Säker?
อืม
Jag känner det låter.
กับน้ำพริกกะปิอร่อยมาก เดี๋ยว ต้องไปตักข้าวมาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวโชว์ผักบุ้ง นี่ค่ะความยาวของผักบุ้ง ประมาณนี้แล้ว อันนี้เพิ่งตัดมาวันนี้นะคะเนี่ย เราจะกินสดๆเลยนะ